คุณโสพล ซาลัม
ฮะ
รองนายก
อ่า
และเขาก็เป็นถือว่าเป็น บ้านใหญ่นะคือแกนนำบุรีรัมย์แหละ
ครับ
พูดจานี่หนักหน่วงมาก ย้ำเลย ถ้ายื่นไม่ไว้วางใจเนี่ย ยุบยื่นมายุบแน่นอน
อ่ายังย้ำเหมือนเดิม
แต่ที่คำถามก็คือว่าเพื่อไทยเนี่ยจะยื่นเมื่อไหร่
ฮะ
มันก็เลย ลือกันไปว่าเนี่ยยื่นหลังอภิปรายวิสามัญนะครับเรื่องของ รัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้วันที่10 11ก็คือทางในส่วนของคุณจุลพันธ์
ครับ
ก็ปัดคือทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยยื่นแน่นอน แต่ก็ยังไม่ได้กำหนดเวลานะครับ แล้วเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยช่วงกลางเดือนวิสามัญนะครับ12เปิด สภาครับ หลังจากนั้นนี่จะยุบ12หรือไม่เนี่ยผมว่าก็ต้องดูสถานการณ์นะครับว่า10 10 11 2วันครับวิสามัญเนี่ย วาระ2จะได้เสียงสวเกิน1 ใน 3ไหม ถ้าไม่เกินเนี่ย
ครับ
ตกนะครับ
อืมครับ
ตกนี่ก็12นี่แนวโน้มยุบเลยเพราะว่านายกเองก็ย้ำมาตลอดครับว่ามีพันธกิจร่วมกันกับพรรคประชาชน คือถ้าไปยุบก่อนเนี่ยโดยที่มันยังไม่มีอะไรเนี่ยมันก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็คงต้องรอดูสถานการณ์